สวัสดีครับทุกคน วันนี้เริ่มต้นด้วย ตีหนึ่งครึ่งโอ้โห บอกได้เลยว่าง่วงแล้วแต่คือว่าเริ่มต้นด้วย vlog วันนี้ก็นี่เลยด้านหน้า เฮ้ยนี่วันก่อนไปได้มานะ LEGO China version นะเราก็งบน้อยเบี้ยน้อยก็แบบนี้ไปดีกว่านะครับผมของไทยมันแพงซะเกินแต่คือว่าอย่ามาดราม่าผมเลยนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าขำๆสบายๆสนุกสนุกนี่เห็นไหมสวยไหมนี่ BMW นะครับผมนะฮะเนี่ยสวยงาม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 เท่ดีเอามาตั้งโชว์จับจับนะก็เดี๋ยวดูซิว่าจะใช้เวลาประกอบกี่วันนะหล่อๆเลยนี่ให้ดูหน้ามันเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ดูดิ นี่ดูดินะฮะเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชิ้นปัดโท กี่วันเนี่ยกี่วันเสร็จนะแต่คือว่ามันน่าจะมีอะไรรายละเอียดที่มันดี กว่าที่เห็นไหมนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าเฮียจะประกอบกี่วันเริ่มต้นด้วยตีหนึ่งครึ่งฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่ออ่ะ ดูแล้วกันว่ามันจะเสร็จไหมอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอาจจะใช้เวลาหลายวันพรุ่งนี้มีอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายบุยบุยกู๊ดไนท์
A few moments later.
เฮ้ยทุกคน เห็นแล้วท้อเลยอะดูดิดู ดูเนี่ย เนี่ย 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 โอ้โห โอ้โห ดูล้อมันดิ เป็นไง โอ้เห็นแล้วท้อเลยว่ะ โคตรเยอะอะ ดูดิ โอ้โห คันใหญ่อะบอกกันเลยว่าคันใหญ่แต่ท้อเลยอะ จะเสร็จไหมวะเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง นะ เยอะมาก ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลย นอนดีกว่าวะไม่ไหว นอนเถอะ ไม่ไหววะ ขอทำใจก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวดูก่อนจัดระเบียบดูว่าเอ๊ะมันจะ ทำความเข้าใจกันมาแล้วดูนี่นี่ เนี่ย คู่มือมันเนี่ย กี่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหน้า โอ้โห หืดขึ้นคอแต่คิดว่าน่าจะละเอียดกับราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะพันเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย เห็นแล้วแม่งแบบเข้าใจเลยว่า ทำไม ของ LEGO ราคามันแพงแต่คือแบบ สวย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อน ทำใจไม่ได้นะ เห็นละเอียดแล้วไม่รู้ว่าจะหายจะอะไรมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับผม โอ้โห ปะโถ โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ เจ็ดโมงนะครับผม ก็ ประกอบ โอ้โห โคตร โคตรละเอียดอะ ประกอบเสร็จไปแล้ว section หนึ่งนะ คือเครื่องยนต์นะ โอ้โห เฮียบอกเลยว่า แม่ง โคตรเดือดอะ โคตรเดือด โคตรเยอะอะ แต่คือว่านี่ครับ ยังไม่ได้นอนแต่กินข้าวเช้าแล้วนะ นี่ โอ้โห ข้าวแกง สุดยอด ใช้ ร่างกายได้แย่มากเลยนะฮะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคืนนี้เขามาทำ เออ เดี๋ยววัน พรุ่งนี้มี ถ่ายที่ The Hub อีกนะครับผม ก็คือว่ามี เอ่อ เรามีสปอนเซอร์เป็น The Hub อีก ก็เดี๋ยวต้องไป รีวิว ร้าน ใน The Hub อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะไปกันทุกร้านเลย ก็ เตรียม อะไรหลายๆอย่าง ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าว แล้วเดี๋ยวขอนอน เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับผม โอ้หักโหมเหลือเกินชีวิตนี้ อ่ะ โอเค นี่ แหม เป็นไง เท่ปะ เครื่องมันเนี่ย นี่ไง เนี่ยมอไซค์นะเว้ย เครื่องมันแบบ เนี่ยโซ่ เห็นว่า เห็นโซ่ปะ คือแบบ รถมันจะคันไหน คันใหญ่แค่ไหนอ่ะ โอ้ เดี๋ยวค่อยดู เออเว้ย เท่ดีนะฮะ อ่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว กู๊ดไนท์จริงๆแล้วจ้ะ เจอกัน เที่ยงเที่ยงก็ตื่นแล้ว ตอนนี้เจ็ดโมงก็ ค่อยว่ากันนะ เจอกันครับ แป๊บหนึ่ง กินข้าวนอน ตื่นแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา จะบ่ายโมงแล้วนะฮะ ก็ แวะซื้ออาหารให้กับน้องๆด้วย แล้วก็ ขับรถ รถติด โอ้โห ร้อนด้วย รถติดด้วย ทุกคนเลย วันนี้ไปดู เออ ไปดูมันมีของที่ไปเอาจากน้องกีมาวันก่อนนะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้โห ประกอบ เฮียว่าโปรเจกต์นี้น่าจะหลายวันอยู่เหมือนกันนะ ประกอบไปแค่ไม่กี่ร้อยชิ้นเอง ทั้งหมดมัน สองพัน ประมาณ พันเก้าร้อย อ่ะ สุดยอดไปเลยครับผม ไป เจอกันที่ออฟฟิศครับผม ไปดูว่ามีอะไรบ้างวันนี้ อ่ะ ง่วงชิบเป่งเลย บอกกันเลย ต้องใส่แว่นนะ ถ้าไม่ใส่แว่นตามันจะเป็นอย่างเงี้ย ตามันจะดำเงี้ย อ่ะ อ่ะโอเค ดูว่ามีของมาส่ง นะ อะไรวะ หนึ่งกล่อง นะฮะ ดู ฮะ อ้าว งานซ่อมนี่เอง โถเอ้ย โดนตกนะครับผม ไม่ใช่กันดั้ม กล่องที่สอง เป็นอะไร อ้าว โดนตกอีกแล้ว ของซ่อม ปะโท ไม่ใช่ เอาไป ดูนี่ดีกว่า ของแท้แน่นอน ที่ เอามาจากกี่วันนั้นนะครับผม นะ เป็นอะไร เป็น Hyper Mega Bazooka Launcher for อาร์ จี High New นะครับผม นะฮะ เป็นแบบนี้ เนี่ย นะฮะ นี่ หน้ากล่องมันเหมือนกันนะ แต่คือว่าข้างในมันเป็นไง นะฮะ อันเนี้ยเฮียมีแล้ว แต่คือว่าปืนมันก็เท่ดีนะครับผม มีอะไรให้มาบ้าง มีฐาน มาให้ หุย มี decal มาให้ด้วยนะครับผม ปืนมันจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยอีกอันนึงเนี่ย มันน่าจะต่างกันนะ เออ มันเป็นอันนี้ อันนี้มี action base มาให้ อันนี้ก็เป็นปืนอีกแบบหนึ่งนะ นะ หน้าตาม ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็คือว่า คือเท่ดีอ่ะ ก็คือว่าเอาไว้ใส่กับ อาร์ จี High New แต่คือเฮียเคยรีวิวไอ้ตัวนั้นไปแล้ว อะไรนะ ไอ้ตัวที่เป็นของ ของบันไดแท้ อันนั้นก็ใหญ่ Hyper Mega Bazooka อะไรประมาณนี้แหละ อันนั้นราคาโหดร้าย ราคาเกือบ สองพัน อันนี้เท่าไหร่เอง สี่ร้อย นะครับ นะฮะ ก็สวย เนี่ย หน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย นะฮะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่กล่องมันเหมือนกันนะฮะ ก็ ซื้อเก็บเก็บไว้ประมาณหนึ่ง แต่คือข้อดีของมันก็คือว่ามันมีดีคอน้ำมาให้ด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่า เออ เท่ๆนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ ซื้อเก็บ ซื้อเก็บนะ สองอันนี้ก็ประมาณ เก้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรอีกค่อยมาว่ากัน คืนนี้เดี๋ยวต้องอาจจะไม่ได้ประกอบไอ้วันนั้น เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปถ่าย คลิป ตอนกลางวันด้วย เดี๋ยวกลัวจะน็อกนะ แต่กลับไปก็แอบประกอบนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวดูบ่ายๆมีอะไรค่อยเอามาว่ากันนะครับผม ไป เหนื่อย
A few moments later.
ไง มาอีกแล้วครับครับท่านผู้ช
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ม
มันเป็นอีหยังวะ
โอ้
คือบอกว่ามันไอการที่เราจะเก่งอ่ะนึกภาพไหม
ฟ้า
มันต้องมีแผลใช่ไหม
ถูกมันมันถึงมันถึงมันถึงจะเทพ
<laughs> ถ้ามันหลายรอบเหลือเกินนะ
ใช่ มันถึงจะเทพ
โอ้
ยังไม่ทันไปไหนเลยนะ
คอนเทนต์ตรงหน้า
<laughs> นะ
หน้าแบบจะเสียใจหรือจะฮาหรือจะอะไรดี
เฮ้ย อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 จัดให้
ไม่เป็นไรครับ อันนี้ไหว แป๊บเดียว
กลายเป็น
ครึ่งชั่วโมง
กลายเป็นลูกค้าประจำที่นี่ไปแล้วนะฮะ
โอ้
โอ้ยมาบ่อยแบบนี้ไม่เอาเว้ย
ยังไม่ได้บินเลย
ไม่เอา เออเดี๋ยวขึ้นไปเทสบินใหม่
ไม่ได้มาซื้อได้มาซ่อม
มาซ่อม
อะไร
แม่งเอ้ย
ดีมันไม่ตกไปหลังคาครับถ้ามันตกหลังคาน่าจะหนักกว่านี้ครับ
ดี
ใช่ ขาดแน่นอน กล้องขาดแน่นอน
โอเค งั้นเดี๋ยวฝากทางร้านที่
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ดูแลด้วยครับผม
ได้ได้ thank you โอเคโอเค
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนครับ ระวัง
โอ้นี่หอแจ็คเรียบร้อยเอาไปครั้งเดียวพังเลยปะโทเดี๋ยวเทรนใหม่เดี๋ยวจับสอนใหม่นะอันนี้ไม่ไม่หนักนะเอกนะไม่หนักไม่หนักเปลี่ยนสายเส้นหนึ่งโดนหลายตังค์แน่หาหมอแป๊บหนึ่งครับผมเพียง
Uh.
เรียบร้อยเหมือนเดิมไหมจับจับ
กำลังลองซูมอยู่
ถ้าเป็นวิดีโอซูมได้
ตอนที่มันกำลังเข้ามาเนี่ย
อ่า
สัญญาณมันติดกันอยู่
อืม
มันก็จะเห็นเราก็จะเห็นเราก็จะบินกลับได้
อืม
อืม
แต่อันนี้พอมันมาตรงนี้เราก็กด cancel มันที่หน้าจอได้
อืม
เราก็แต่งมาที่เรือ
ครับ
อืม
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งครับพี่อย่างเราขึ้นตรงนี้เราจอดเรือใช่ไหมพี่เราจอดเรือขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราบินโดรนบินโดรนออกไปแล้ว
เออ
อืม
มันจำตรงนี้แหละแต่ว่าเราอยากได้ฟุตที่เรือแบบเคลื่อนเราก็จะหมุนผ่านหมุนหมุนไปเรื่อยๆถ้ามัน
เออ
ล็อกเรือเหรอ
กลับมันก็จะกลับมาลงตรงนี้ไม่เหมือนเขาบินโฉบไปโฉบมาเลยอะพี่
มันจะมี บิน ไอเนี่ยโหมดไอเนี่ยที่บินตามรีโมทใช่ไหม
อัดยาว
อ่าใช่ครับ มันจะเป็น quick shot
A few moments later.
ยังไง
นี่มันสีส้ม
เสร็จเรียบร้อยนะ
อืม
อย่ามาบ่อยนะ
เรียบร้อย
ไม่เอานะไม่บ่อยนะ
คิดถึงพี่เอกครับ
ไปไปไปเมื่อวันกลับมารอบแรกโดนเลย
กำลังจะลอง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผลงานเลย
โอ้โหโอเคจบเรียบร้อยนะไป
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณ bye bye ขอบคุณครับ
บบริการดีมากการันตีโดยแจ็คปั๊บโฮ
เฮ้ย
ดีจริง
ย่า bye bye เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ